ทุกคนคือสายแล้ว สายมาก คือเรียน9โมงตอนนี้8โมงจะ20แล้ว ยังไม่ออกหอเลยทำยังไง เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงหอเอ้ยถึงมอนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเพื่อนของเรานะคะ คนนู้นชื่อเพลงเพลงหายไปแล้ว นี่นะคะนินนี่แล้วก็แซนดี้นะคะ
นะคะคนอื่นในที่นี้คือเพื่อนหรือว่าครอบครัวเราเนี่ยเรามักจะเชื่อ
ฉลาดจนเขาเรียกเราตายายเชิญครับคุณผู้หญิงอินซับตามสบายไล่ซ้ายหรือว่าขวา
ดูเยอะอยู่ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินสตุ๊กกันนะคะ สวัสดีพัท สวัสดีค่ะ อันนี้พี่พิมพ์นะคะ ได้ยินไหมก็ไม่รู้
เสียงคน
นะคะ เรามาอยู่กันที่งานลอยกระทงมอเกษตรนะคะ ทุกคนคนเยอะมาก ให้รีวิววันนี้ค่ะ ยังไม่จบวันด้วยเนี่ย
เพิ่งเริ่มอ่อมแล้ว
คือคนเยอะเวอร์แต่หน้ายังเป๊ะอยู่ เฮ้อนี่ทุกคนเราได้มาแล้ว มีไก่ฉีกของเรา
มีสองกล่องนะคะ
เราจะมาให้ rate กันว่า1 ถึง 10จะให้เท่าไหร่ ของแซบย่านบางเขน
แซ่บเหรอ
โอ้โห ซ้ายมือเราอะหล่อมาก แบบทรงเกาหลีเกาหลีอะ
จุดมุ่งหมายสำคัญคือต้องการให้นักศึกษาทุกคนเปิดใจที่จะเรียนรู้และมีความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรา
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เบเกอรี่นะคะของเบเกอรี่
ก็ตอนนี้นะคะกำลังหาของกินกับหอนะคะ มีของกินเยอะมากนะคะนี่
โยเกิร์ต
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ อร่อยมาก
อร่อยเอาอันนี้ไปหนึ่งนะคะ
จัดไปหนึ่ง
หนึ่ง
นี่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 อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย มันมีหมูหยองนะคะ อันนี้ อร่อยมาก มาคนละหนึ่งละ หมูหยองสุดอร่อย นี่เขากำลังเติมของพอดีเลยนะคะ ปะปะปะ
ใครจะ ทุกคน ทอฟฟี่เค้กมาแล้ว
ไม่ใช่เออ นี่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 
นี่นี่นี่เต็มเลย มีหลากหลายแบบเลย อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต
มีชาเขียวด้วย อันนี้ชาเขียว
หรอ
อันนี้ช็อกโกแลต
อุ้ย
อันนี้ธัญพืช
โอ้รสเขาเยอะมาก
ใช่ อันนี้วันนี้กินวานิลาเนี่ย
ว้า ว ทุกคน
เรามากิน อร่อยมาก สุดๆ
ใครที่แบบว่าอยากให้เราแบบรีวิวส่วนไหนคณะไหนของมหาลัยนะคะ ก็ พิมพ์บอกได้นะ เพราะว่า ถ้าเอาแค่สาขาเราอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่แบบ มันเพิ่งเปิดเทอมไง มันก็เลยอาจจะยังไม่มีอะไร แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เราจะมี plan ไปโน่นนี่นั่นรอติดตามชมนะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้ความสนใจกับ vlog ของเราขนาดนี้ เรารักทุกคนนะ
คนเราอัด ส่งงานภาษาอังกฤษใช่ไหม แล้วแบบ มันเยอะมาก คือทุกคน get feel ป่ะ คือเรียนภาษาจีนมาจะครึ่งชีวิตอะคือเราอะกำลังอัดวิชาภาษาอังกฤษอยู่ ซึ่ง ยากมากบอกตรงๆ เพราะว่า เราแบบ ภาษาอังกฤษมันก็แอบยากนิดนึง เพราะว่า คือในหัวมันจะมีแต่ภาษาจีนอะเป็นป้าแบบใครเรียนภาษาจีนหรือภาษาที่สามอะไรเงี้ย แล้วแบบพอมาเรียนภาษาอังกฤษอะมันจะไม่ค่อยเข้าหัวเว้ยแบบอย่างของเราใช่ปะมันจะเป็น feel แบบ พูดพูดอยู่ในหัวมันก็จะมีแบบคำภาษาจีนขึ้นมาแบบสมมติ ฉันในหัวมันก็จะเป็นวอเจเตอร์ป้าป้าป้าอะไรอย่างเงี้ย เออ เวลาพูดอ่ะ มันก็เลยต้องคิดเว้ยว่าแบบ เอ้ย กูพูดถูกไหม กูแบบอะไรอย่างงี้ถูกหรือเปล่า มันก็เลย ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ
อุ๊ยรถมาแล้วทุกคนยืนรอรถอยู่นะคะรถมาแล้วแป๊บนึงนะทุกคน
ไม่รู้ลองถามเขาปะ พี่คะอันนี้ชี healthy นิดนึง
ชี healthy นะวันนี้
เออ อันนี้ชีมาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน คือตอนนี้เรามาตามล่าถ่ายรูปเช็คอินนะคะ อาจารย์ให้เราไปถ่ายที่
ศาลหลวงปู
ศาลหลวงปู่ชัยมงคลนะคะ
่ ใช
อุ้ยใช่ค่ะ
่ค่ะ ใช่ค่ะตรงเลี้ยวขวาไปเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะเดินเลี้ยวขวาค่ะ ค่ะ <coughs> ค่ะ
นี่แหละค่ะ จะมาดูกันนะคะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่มีหรอกค่ะเราเล่นค่ะ
ไม่มีหรอกนะ
just kidding ค่ะบี
<laughs>
เรามีคนอื่นมาด้วย เราไม่ได้เหลือกันแค่3 คนปลอดภัยแหละ
คือตอนแรกจะมากัน 3 คนนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าคิดอยู่ คิดแล้วคิดอีก
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะทุกคน
เย็บมันก็แปลกๆนิดนึงเนาะ
อ๋อศาลปู่
ถ่ายไงล่ะ ไม่หรือแค่ตรงนั้นได้ไหมอะ ไม่อะ
เฮ้ยแต่เขาต้องให้เห็นศาลไง
สวัสดีค่ะอุ้ย
อุ้ยเยี่ย นะคะทุกคน นุ้ยทุกคนไรสามคน มาสามคนไง เนี่ยแซนดี้เพเฟิร์น
มาตามคุณนะคะแซนดี้เพลงเฟิร์นค่ะ อุ้ยหนึ่งชามใหญ่อ่ะ
อ้าวหนิง
ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าฉันเลยล่ะ
แต่ว่าเราเลี้ยงเริ่มภาคเช้าค่ะ
เนี่ยค่ะเรา120 กว่าบาท
วันนี้ของเราค่ะ
ของแซนดี้นะคะ
ร้อยเท่าไหร่วะ146 บาท
146
ของเรานะคะ47 บาท เนี่ยไม่ต้องกิน
3 คนนี้นะคะ มีคนละครึ่งกันหมดเลย
ใช่ คนละครึ่งกูก็เหลือแค่23 บาท ของหวานกินหมดแล้ว
คนที่ไม่มีคนละครึ่งแบบเรานะคะก็
สู้ๆเราเฟสใหม่
ค่ะ
ไปเลย4,000
เปา
เราไม่มี
คืออะไรอ่ะอ้าว
อ้าวนี่หมดอีก
คอนเทนต์ถามหาเวอร์
นี่มีนิดนึงนะฮะ
<laughs> ทำยังไงกับอันนี้ดีคะ
เหลือยังไงเหลือเนี่ย
เขาถึงกับให้สองอันนะ ขณะที่เรากำลังซ้อมเต้นอยู่นะคะ เพื่อนในทีมของเรา สามคนนั้นกำลังดู tutorial นะคะ ชีเลิศเลยล่ะ ฉันเอ็นดูอ่ะ ท้องกี่เดือนแล้วคะ
ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ยท้องลูกตลอด
ค่ะทุกคน vlog week ของเราก็จบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างชอบกันไหมคืออาจจะ
ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ อาจจะตัดต่อแบบ เอ๊ะ งงง
เพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะคะทุกคน
Signature
ใช่
vlog week มันก็อะไรแบบนี้แหละ
ใช่อะไรใหม่
แต่ วัน เอ้ย ไม่บอกดีกว่า เร็วๆนี้นะคะ ก็จะมี vlog กิจกรรมในมหาลัยมาเพิ่มอีก
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะคะคุณแม่
เอาไปลุ้นเอาเองนะคะทุกคน
เจอกันใหม่ บ๊ายบายนะทุกคน